ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 318i คันนี้เป็น E46 ปี 2004 ครับ เครื่อง 2000cc เกียร์ออโต้ เบาะหนังเดิมโรงงานสวยสะอาดไม่มีขาด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า memory 3 จุด สีสวยเคลือบเงาอย่างดี กุญแจ 2 ดอก หัวเกียร์ไฟฟ้า ปุ่ม push start แอร์แบ็ก ABS ฟิล์มใหม่ เซ็นเซอร์ถอยพวงมาลัย cruise control แอร์เย็นวิทยุเดิมโรงงานเลขไมล์ 172,000 กว่าโล ช่วงล่างดีไม่มีดัง ล้อเดิมยางมิชลินปี 22 ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องมือยางอะไหล่อยู่ครบ รถพร้อมใช้งาน ภาษีปี 67 เล่มเอกสารพร้อมโอน เจ้าของระบุไว้ว่า 5 ปีส่ง 3,400 โดยประมาณนะครับ น่าจะผ่อนได้ถ้าแบบนี้ อันนี้ก็ต้องลองสอบถามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ รถอยู่เมืองทองธานีนนทบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว